ศาลอุทธรณ์ฮะได้มีการพิพากษาในคดี ของครูไพบูลย์แสงเดือนนะฮะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยถูกดำเนินคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพรากผู้เยาว์กรณีที่เอ๋มิราชนวิรันวณิชนะฮะซึ่งเป็นอดีตภรรยาเนี่ยยื่นฟ้องอดีตสามีก็คือครูไพบูลย์แสงเดือนนะครูเพลงชื่อดังเนี่ยนะฐานพรากผู้เยาว์และกระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่า 15 นะครับมันก็เป็นคดีต่อเนื่องยาวนานมาหลายปีแล้วคุณผู้ชมฮะ นี่นะครับ ล่าสุดนะครับวันนี้ ทางด้านของทนายเก่งวิสรุตมณีรัตน์ซึ่งเป็นทนายฝั่งของเอ๋มิราเนี่ยได้โพสต์ข้อความ บอกถึงความคืบหน้าของคดีดังกล่าวนะครับบอกว่า พ่อแม่เด็กและผู้เยาว์วันนี้คงอุ่นใจขึ้นความยุติธรรมของกฎหมายไทยที่จะเป็นเกราะป้องกันเด็กอายุต่ำกว่า 18 จากคนที่จ้องทำลายอนาคตของเด็กคดีพรากผู้เยาว์มิราชนวิรันวณิชตัดสินแล้ววันนี้ ศาลอุทธรณ์ จำคุก 8 ปีไม่รอการลงโทษและต้องชดใช้ค่าเสียหาย 350,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามีเสียงทนายของ ฝั่งของคุณเอ๋นะฮะทนายวิสรุตนะฮะ
ในส่วนของเบื้องต้นที่ได้มาคือคำพิพากษาของศาล อุทธรณ์ได้มาแล้วว่าศาลท่านตัดสินว่าอย่างไรใช้เหตุผลอะไรในการตัดสิน แล้วก็เบื้องต้นตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องการปล่อยตัวชั่วคราวที่ทางจำเลยยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวไป ได้ทราบผลมานะครับว่าทางศาลสูงนะครับยังไม่มีคำสั่งลงมา ซึ่งก็แปลความได้ว่าทางฝั่งของจำเลยก็คงต้องไป อยู่ถูกควบคุมตัวหรือเขาเรียกว่าฝากขังที่เรือนจำกลางจังหวัดหนองบัวลำภูก่อนคืนนี้นะครับวันนี้คืนนี้แล้วก็ ถ้าคำสั่งศาลลงมาคิดว่าน่าจะพรุ่งนี้ช่วงบ่าย ค่อยจะลงมาอาจจะมีการเบิกตัวจำเลยหรืออาจจะเป็นญาติจำเลยไปฟัง ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยศาลสูงท่านจะอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวเพื่อมาสู้ในชั้นฎีกาหรือไม่ ที่4กระทง แล้วศาล
นี่นะครับก็ ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะผู้สื่อข่าวก็ไปส่องใน Facebook ของครูไพบูลย์นะแต่ล่าสุดเนี่ยก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวนะ อันนี้ตอนไปออกกำลังกายเนี่ยโชว์กล้ามหน่อยคราวนี้เขาบอกกงยูเมืองไทยนะคุณผู้ชม ใน Facebook ครูไพบูลย์เนี่ยไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆฮะมีเพียงการโพสต์ช่องทางการติดต่องานแล้วก็โพสต์ภาพของตัวเองเมื่อ 12 ชั่วโมงที่แล้วนะฮะแล้วก็ระบุข้อความว่าฉันผ่านมาหมดแล้ว สุขทุกข์ผิดหวังสมหวังยากจนมีกินขอคุณความดีคุ้มครองนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 ฮะศาลชั้นต้นได้มีคำพิพากษาจำคุกครูไพบูลย์ 8 ปีไม่รอลงอาญา ในคดีพรากผู้เยาว์อดีตภรรยาและให้ชดใช้เงิน 350,000 ต่อมาครูไพบูลย์ได้ยื่นอุทธรณ์และล่าสุดวันนี้ครับศาลอุทธรณ์ตัดสินจำคุก 8 ปีไม่รอลงอาญาก็ เขาเรียกว่าพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นเลยนะคุณผู้ชมฮะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหวนะฮะ ว่ากงยูเมืองไทยจะเข้าไปอยู่ในลูกกงหรือเปล่านะฮะวันนี้เนี่ยนะฮะถ้า สุดท้ายเนี่ยไม่ได้รับการประกันตัวไปสู้ต่อในชั้นฎีกาก็ต้องรอดูต่อนะครับ